เสด็จพ่อ ช่วยด้วย
ลูก
พี่ออสพี่ออสขาพี่ออสจริงๆด้วยพี่ออสพี่ออสขา
ไม่ได้ดังใจเลย
อยู่นี่
พี่ออสพี่ออส พี่ออสช่วยด้วยพี่ออส
เจ้าพี่
เอาอีกแล้ว
พี่ออสพี่ออส บอกจะมาหาหนู
เอานี่ที่ไหนเนี่ยผู้หญิงที่ไหน
เดี๋ยว นี่ใครเนี่ย ฮะ
ทำไมจำไม่ได้เหรอหนูอยู่คาราโอเกะอ่างทองไงพี่
โอ๊ยตาย
พี่ไปตี 4เนี่ยพี่ไม่เรียกหนูหนูยังหลับอยู่พี่เรียกหนูเลย พี่ขา
จริงใช่ไหม
พี่คะตังค์หนูอยู่ด้วย
พี่ไม่เถียงหนูเลย
พวกมึงไปซะ ไป
พี่ขา
เดี๋ยว นี่มันลูกเรานี่
ฮะ
ลูกชายเรา
พี่จำแม่นเหลือเกิน
เอาชุดใครมาใส่เนี่ยเหรอ
เพชายไปทูลเลยเนี่ย
เสด็จพ่อทับหางลูก
เพทายไพฑูรย์
ทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้ล่ะลูก
อีกแล้ว
อุ้ยแม่
ทับหางลูก
ว้าย ตัวอะไรเนี่ยว้ายตายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย ให้พ่อจับลิงทีเฮ้ย
เดี๋ยว
มึงบ้าปะเนี่ย นี่มันลิงลพบุรีไอ้บ้า
ขอโทษเสด็จพ่อ
ขอเดชะกระหม่อมฉันไม่ยอมพระเจ้าค่ะ
อะไรไม่ยอมอะไร
สองราชบุตรบุกรุกขึ้นหาลูกสาวของฉันพระเจ้าค่ะ
ไม่จริงไม่ถูกค่ะกระหม่อมไม่ได้บุกรุกกระหม่อมฉันมีเดิมพันกับพระประยูรวงศ์กระหม่อมและลูกสาวพระประยูรหวังจะแต่งงานด้วยเขาบอกว่าพิสูจน์ความจริงได้ไหมว่าจะรักลูกสาวเขาจริงๆเขาให้กระหม่อมฉันทั้งสี่คนไปเอาแหวนต้นตระกูลห้ามกระหม่อมเข้าบ้านเข้าบ้านโดนยิงโดนฟันแน่ให้หาวิธีเข้าไปเองกระหม่อมก็หาวิธีปลอมตัวเข้าไปได้แหวนมาแล้วหัวหมอไม่ยอมยกให้ไล่ยิงกระหม่อมฉันมาพี่เจ้าค่ะ
แต่ขอเดชะพระเจ้าค่ะก็สองราชบุตรปลอมเนื้อปลอมตัวไปอย่างนี้พระสัญญาก็ถือเป็นโมฆะพระเจ้าค่ะ
ในสัญญาไม่มีบอกนี่ว่าห้ามปลอมตัวนู่นก็ไม่เอาเป็นพระตาเจ้าไม่ชอบหรือแกอยากเป็นหอยหลวงวะ
เฮ้ย โหนหลวงพระประยุรวงศ์
ท่านหลวง ท่านน่ะโตเป็นผู้ใหญ่แล้วพูดคำไหนก็ต้องเป็นคำนั้นสิถ้าหากว่าเด็กเขารักกันจริงๆแล้วก็เราจะขอถือโอกาสขอลูกสาวของท่านทั้งสองเป็นคู่แต่งงานกับราชบุตรของเราทั้งสองคนเลยตกลงมา
ขอเดชะฝ่ายหญิงใช่กระหม่อมฉันจะมีพระกรุณาแต่สองราชบุตรไม่เคยเคารพนับถือกระหม่อมฉันหน้าไหว้หลังหลอกผู้ชายแบบนี้พระเจ้าค่ะที่กระหม่อมฉันจะยกลูกสาวให้ยังไงกระหม่อมฉันก็ไม่ยกให้พระเจ้าค่ะ
ก็แกมันอคตินู่นก็ไม่เอาเป็นพ่อตาเจ้าไม่ชอบหรือแกอยากเป็นหอยเหลืองวะ
เฮ้ย
โหนหลวง เอา ไม่เป็นไรลูกพ่อ
เสด็จพ่อ
ถึงเมื่อโหนหลวงพระประยุรวงศ์เขาไม่ยกลูกสาวให้ก็ไม่ต้องไปแต่งงานเดี๋ยวพ่อจะพาเจ้าน่ะไปแต่งงานกับผู้หญิงต่างเมืองกันแล้วกัน
เอ้า
ขอเดชะพระเจ้าค่ะถ้าต้องไปแต่งงานกับราชธิดาเมืองอื่นกระหม่อมฉันก็ไม่ยอม
เอา เวลาขอก็ไม่ให้เวลาเราจะพาลูกไปแต่งงานที่อื่นท่านก็ไม่ยอมแล้วจะเอายังไงกันแน่ท่านหำเหลือง
เฮ้ย
เอาน้อย น้อยนะ พอได้แล้ว กูเหม็น
เออ ผ้าถุงเหรอ เสด็จพ่อ
เอายังไงกันแน่เนี่ย
เอายังไงครับพระประยุรวงศ์
เอายังไง
กระหม่อมฉันยกให้ก็ได้พระเจ้าค่ะ
เสด็จพ่อจัดงานแต่งเลยพี่เจ้าค่ะ
แต่ว่ากระหม่อมฉันอยากจะขอให้พระองค์ท่านนั้นประวิงเวลาไว้ก่อนเพราะตอนนี้เนี่ยจะครบกำหนดแล้วที่กระหม่อมฉันได้ทำนายเอาไว้ว่าจะเจอพระราชรสองค์โตอีกอย่างหนึ่งให้ทั้งสองได้คบหาดู